สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์ปุ๋ยนะคะ ที่ตลาดนัดคลองถมตาเลียนนะคะ จะมีทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะทางน้องปุ๋ยนะคะ จะมานำเสนอแคมเปญดีๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีรถที่มานำเสนอจะเป็น Revo Smart Cab นะคะ รุ่น Mid Auto นะคะ มีอยู่ 2 รุ่นนะคะ ที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ จะมีรถเก๋งมาด้วยนะคะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นรถเก๋งรุ่นไหนนะคะ ตอนนี้เป็นรถเก๋ง Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถทดลองขับนะคะเผื่อคุณลูกค้าสนใจก็แวะทดลองขับได้นะคะ ในส่วนของแคมเปญนะคะ ยังคงเดิมค่ะลูกค้าเก่านะคะ ดาวน้อยได้ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะค่ะ ทีนี้เรามานำเสนอในส่วนเรื่องของแคมเปญนะคะ แคมเปญของโตโยต้าเรานะคะยังคงเดิมนะคะ เป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะคะ ดาวน้อยได้นะคะ อนุโลมคนค้ำเครดิตนะคะ ประวัติดีนะคะ